มาเริ่มเลย 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ งวดนี้ชอบนี่ 42 42 แล้วก็มี 24 24 นะคะ 24 แล้วก็ 42 36 46 แล้วก็ 76 ยังไม่เรียบร้อยนะคะยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวขอซื้อเติมไว้ทีหลังอีกที ตอนนี้มีความรู้สึกอยากได้เลขกลับค่ะ 64 ยังไม่มีนะคะ ส่วน 76 67 ก็ยังไม่มีค่ะ เอาไว้คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมาเพิ่มเติมนะจ๊ะ ลืมบอกไปนะคะ นี่นะคะกบนี่ด้วยค่ะนี่46นะคะกบงวดนี้กบของวันนะคะคือ46ค่ะ46นี่นะคะอันเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะต้องกลับด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่ายังไงก็ตามกบเนี่ยเด่นชัดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไปทำอะไรเนี่ยนั่นฮะ ทำอะไรอุ้ยโอ้โย ทำอะไรนี่อยู่เลยนี่ ที่แคบๆเนี่ยนี่ดูหวยดีกว่ามั้งฮะมาช่วยหมามาดูลอตเตอรี่หน่อยสิเนี่ยไม่ต้องมานั่งอะไรหดๆอย่างนี้เนี่ย มาดูลอตเตอรี่กันดีกว่าแล้วมั้งเช้ง มาทำอะไร ไปดูกบชโยเช้ง Cheng cat and Wan ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ